น้ำหอมคุณยายนั่งพื้นไม่ได้นั่งเก้าอี้ค่ะนะคะนั่งพื้นไม่ได้นั่งนะคะดูแลให้ดีค่ะณวันนี้กับวิถีใหม่ของการดำรงชีวิตในสถานการณ์โรคระบาดนะคะ ใครจะเชื่อท่านได้นะคะอัตตาหิอัตโนนาโถค่ะ เวลาเหลือก็เข้าห้องน้ำห้องสุขาด้านในนี้อยู่ด้านหลังค่ะ หอระฆังนะคะด้านหน้าหอระฆังหรือหรือด้านหลังศาลาพระวิธีวุฒิกรค่ะนะคะก็จะมีห้องน้ำห้องสุขาซึ่งก็จะ มีเจ้าหน้าที่ไป นะคะชอบก็เหมือนกันนะคะ
ที่พร้อมแล้ว พนมมือตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันนะคะ
ยังมี ห้องน้ำของ King Power ที่ไปตั้งเอาไว้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้านข้างของขบวน เที่ยว นะคะก็ไปใช้บริการตรงนั้นแล้วก็ถัดไปนั้นก็จะมีห้องน้ำห้องสุขาชายหญิง
นะโมตัสสะภะคะ
ท่านมีความสุขกับการเดินทาง ขอพื้นที่ให้กับพี่น้องที่กำลังไหว้ด้วยนะครับ ดอกไม้นับวางไว้นะให้เรียบร้อยนะครับ วางไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็
นะคะ ในเป็นประโยชน์ ที่ยืนยันว่าท่านได้ นะคะ ใน ปีต่อไปโครงการต่างๆที่หยุดชะงักไว้หลายๆโครงการ นะคะในการปรับภูมิทัศน์ของวัดโพชัย นะคะ ปรับภูมิทัศน์ของวัดโพชัยต่อนะคะก็ด้วยปัจจัยของ ของ ที่ไม่ไม่ดีไม่งามในปีผ่านมานะคะหลังจากนั้นก็ ไปร่วมตักบาตรร้อยแปด นะคะเปรียบเสมือนเราได้มีโอกาสได้ ตักบาตรพระอรหันต์ทั้งร้อยเช่น วันที่ สิบสาม เมษายนพิธีอัญเชิญองค์หลวงพ่อพระ ผ่านไปแล้วบางท่านไม่มีโอกาสได้ทำบุญตักบาตรก็มาทำบุญตักบาตรปัจจัยนะคะบูชาตามศรัทธาค่ะแล้วรับ รับขันใส่เหรียญนะรับขันใส่เหรียญไม่ต้องนับนะคะ ประจำวันเกิดปางต่างๆนะคะ ใน บูชาสังฆทานค่ะสังฆทานก็ เปรียบเสมือน นะคะหลังจากนั้นก็เตรียม น้ำ และก็ จานรองเพื่อที่จะกรวดน้ำรับพรค่ะเพื่อที่จะกรวดน้ำนะคะเพราะว่าด้านหลังนี่คิวยาวนะคะขอความร่วมมือด้วยนะคะให้ท่านเคลื่อนไปทาง ด้านหลังองค์พระเหลือน้ำอบน้ำหอมในมืออย่าเพิ่งรดของ ด้านหลังนะคะวนไปด้านหลังท่านที่หยุดเพื่อที่จะตักน้ำอบน้ำหอมก็ขอความร่วมมือให้ท่านตักด้านหลังนะคะเจ้าหน้าที่ที่นั่งอยู่ที่นั่นนะคะช่วยช่วยช่วยเคลียร์ให้ด้วยนะคะช่วยดูให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะให้ตักด้านหลังนะคะท่านที่สวมหมวกก็ถ้าอยากรับพลัง ถ้าอยากรับพลัง จากองค์หลวงพ่อก็ให้ท่านถอดหมวกนะคะให้ท่านถอดหมวกออกนะคะดูแลให้ดีค่ะณวันนี้กับวิถีใหม่ของการดำรงชีวิตในสถานการณ์ โรคระบาดนะคะ ใครไปช่วยท่านได้นะคะอัตตาหิอัตโนนาโถค่ะ บูชาน้ำอบน้ำหอมคุณยายนั่งพื้นไม่ได้นั่งเก้าอี้ค่ะนะคะนั่งพื้นไม่ได้นั่งห้าตัวค่ะ ขึ้นมาเนี่ยค่ะตอนนี้เหลือแค่ตัวเดียว หลวงท่านก็มีเมตตามาประชาสัมพันธ์พร้อมทั้ง มาปะพรมน้ำ น้ำพระพุทธมนต์ให้นะคะ
ยิ้มครับยังไงกับเราที่
ก็ต้องขออภัยนะที่บางครั้งแล้วก็ต้อง
ไม่ได้ไป น้องไปผมแค่
ประชาสัมพันธ์แนะนำให้กับท่านเป็นระยะระยะนะคะว่า ใน
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
การเข้าพระสงฆ์องค์หลวงพ่อพระไสยนั้น
เออสะสมจำนวน
เอ้ยทำไมมีเงื่อนไขเยอะแยะมากมายนะจริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะนะคะเราก็
คนละสามละ เนี่ยแอ
เข้มงวด
นี่หน่อยกับบริจาคหน่อย
นะคะเพราะว่า
แม่บริจาคหลายกับร้านหน่อยเด้อ
เสี่ยงเหมือนกันนะ
นะไปผูกแขนครับไป
ต้องบอกว่าเสี่ยงเหมือนกันนะแต่ดีที่
นิดหน่อยที่ตัวไหน
เดินออกประตูด้านหลังเลยค่ะ
แล้วก็เอาโฉนดกลับไปนั่ครับตัวเลขแดงจึงคืนอยู่
นะคะนี่คือวัตถุประสงค์ของการแจกถุง
เบิ่งไปนั่
หิ้วถุงก๊อบแก๊บให้กับทุกๆท่านนะคะ
นะครับ ขอบพระคุณท่านพระครูวิรพงศ์นะครับท่านผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระชัยพระอารามหลวง นะครับขอบคุณหลายๆครับหอดวัดโพชัยพระอารามหลวงแล้วแล้วปุ๊บก็อย่าลืมครับ
ไหน นะคะ
เก็บไว้ในความทรงจำจักหน่อยหนึ่งเก็บไว้ในพุทธศาสนา
ท่าน